ยินดีต้อนรับสู่ The Origins จุดกำเนิดที่ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวของความรักอันแสนหวานชื่นปานจะกลืนกินที่ท้าทายขนบธรรมเนียม ทั้งในรูปแบบของความรักระหว่างเพศเดียวกัน และวัฒนธรรมทางเพศในดินแดนอันห่างไกล ความสัมพันธ์ในรูปแบบเหล่านี้ได้สร้างเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ความกล้าหาญและความเจ็บปวดให้ผู้คนมากมาย มากับผม แล้วไปดูกันว่าความรักเหล่านี้เกิดขึ้นและพัฒนามาได้ยังไง รวมถึงวิธีที่มันมีบทบาทในสังคมและวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลก แต่ก่อนที่เราจะไปกัน ต้องขอเตือนก่อนว่า วิดีโอนี้มีการกล่าวถึงหัวข้อที่ละเอียดอ่อน รวมถึงพฤติกรรมในอดีตที่อาจสร้างความไม่สบายใจให้กับผู้ชมบางท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ในสังคมโบราณหลายแห่ง ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเพศเดียวกันนั้นไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเรื่องผิดปกติหรือผิดศีลธรรมแต่อย่างใด คุณจะเชื่อไหมถ้าผมบอกว่ามีบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ระบุว่ามีกษัตริย์ผู้ปกครองประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียชอบไปกินตับหวานอย่างดูดดื่มกับชายคนรักมากมาย คุณเดาได้ไหมว่าประเทศไหน ใช่แล้ว ประเทศจีนนั่นเอง แน่ มีบันทึกหลักฐานมากมายปรากฏอยู่ในวรรณกรรม บทกวี จดหมายเหตุ และภาพเขียน ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่น ราชวงศ์ถัง จนมาถึงราชวงศ์ซ่ง โดยกษัตริย์จะแต่งตั้งเหล่าชายที่ต้องตาต้องใจให้เป็นขุนนางในพระราชวัง แต่ถึงกระนั้น ความสัมพันธ์เหล่านี้ก็ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเรื่องน่าอับอายหรือผิดศีลธรรม นั่นแสดงให้เห็นว่าในสังคมจีนโบราณนั้น ความหลากหลายทางเพศเป็นสิ่งที่ยอมรับและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตปกติ ว่ากันว่าประเทศญี่ปุ่นเองก็ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมนี้มาจากราชวงศ์ถังของประเทศจีนด้วย ยังไงนะหรอ หากคุณเคยดูหนังหรือซีรีส์ในยุคซามูไรเรืองอำนาจ ข้างกายของไดเมียวหรือซามูไร จะมีเด็กหนุ่มหน้าตาดีคอยตามถือดาบและปรนนิบัติรับใช้อยู่เสมอ เด็กหนุ่มจะคอยอยู่ข้างกายตลอดไม่ว่าจะเป็นในบ้าน ในเมือง หรือแม้แต่ในสนามรบ ตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋เลยล่ะ และที่พีคสุดๆก็คือ ไม่เพียงพวกเขาจะมีความใกล้ชิดกันมากๆ แต่พวกเขายังมีความสัมพันธ์ที่เผ็ดร้อนกันถึงตับไตไส้พุงเลยทีเดียว และมันอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่นี่เป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับความรักและความภักดีอันทรงเกียรติซึ่งถูกเรียกว่าพิธีซูโดะ ถ้าจะแปลเป็นไทยแล้วก็คงจะเป็นวิถีแห่งชายหนุ่มแล้วนะ ในสังคมซามูไร วิถีซูโดะถือเป็นจารีตที่เกิดจากความสมัครใจ ไม่มีการบังคับขืนใจแต่อย่างใด แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางเพศเท่านั้น แต่มันยังเป็นการเรียนรู้ทางวิชาการ การฝึกฝนทางกายภาพ การสร้างความผูกพันทางจิตใจ และการฝึกคุณธรรมอีกด้วย ว่ากันว่าหากได้ทำพิธีซูโดะกันแล้ว ความรักความผูกพันที่แนบแน่นจะทำให้พวกเขาไว้วางใจซึ่งกันและกัน ช่วยระวังหลังให้กัน ต่อสู้ปกป้องกันจนถึงขั้นตายแทนกันได้เลย แต่น่าเสียดายที่ความสัมพันธ์นี้จะต้องยุติลงเมื่อผู้ติดตามโตเป็นผู้ใหญ่และสามารถเข้าสู่บทบาทของซามูไรได้อย่างเต็มตัว ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแนวนี้ยังพบในสังคมอื่นในอดีตได้อีกด้วย คุณรู้หรือเปล่าว่าในสังคมกรีกโบราณ ความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์และศิษย์ชายนั้นมีความสำคัญและซับซ้อนไม่แพ้กัน ในสมัยนั้นการมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเด็กผู้ชายถือเป็นวัฒนธรรมที่สืบต่อกันรุ่นต่อรุ่นที่เรียกว่าเปเดรัสติส ซึ่งเป็นเรื่องปกติในสังคมกรีกในสมัย 6 ปีก่อนคริสตกาล ด้วยแนวคิดที่ว่าผู้ชายคือเพศที่สวยงามที่รับสืบทอดมาจากพระเจ้า และผู้หญิงเป็นเพศที่ไม่สมบูรณ์ จึงเป็นได้แค่เครื่องมือผลิตลูกเพื่อสืบพันธุ์เท่านั้น ส่วนการมีความรักระหว่างชายกับชายคือศิลปะแห่งความรื่นรมย์ นอกจากนี้ในสมัยกรีกโบราณยังมีความเชื่อว่าผู้ชายที่เพิ่งเกิดมานั้นจะไม่มีความเป็นชายอยู่เลย พวกเขาจะถูกพ่อแม่ส่งไปเรียนตั้งแต่อายุ 7-8 ขวบ โดยพ่อแม่จะทำการเลือกอาจารย์ และฝากฝังลูกให้เข้าไปอาศัยในสำนักเพื่อรับการถ่ายทอดทั้งความรู้ทางวิชาการ ปรัชญา การอบรมบ่มนิสัย คุณธรรม และการเตรียมพร้อมให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมจากอาจารย์ อีกทั้งเมื่อใดที่อาจารย์เห็นว่าสรีระของศิษย์เหมาะสม เขาจะถามหาความสมัครใจ และหากศิษย์ยินยอม อาจารย์ก็จะเริ่มสอนบทเรียนความเป็นชายแท้ให้อย่างแนบแน่น ยังไงนะหรอ ก็โดยการถ่ายทอดน้ำวิสุทธิ์แห่งความเป็นชายผ่านการ featuring กับลูกศิษย์ไง ความสัมพันธ์จะจบลงเมื่อศิษย์อายุประมาณ 17-18 ปี หรือพร้อมจะมีครอบครัว และเมื่อใดที่ศิษย์พร้อมจะเป็นอาจารย์ เขาก็จะเป็นผู้สอนและส่งต่อความเป็นชายให้กับรุ่นต่อๆไปเช่นกัน อีกทั้งนักรบศักดิ์สิทธิ์แห่งนครทีเป็นกองทัพสมัยกรีกโบราณที่เก่งกาจจนสามารถรบชนะกองทัพสปาร์ตาอันเกรียงไกรได้ และสิ่งที่ทำให้กองทัพนี้แข็งแกร่งขึ้นมาได้นั้น ก็ไม่ใช่เพียงแค่ฝีมืออันเก่งกาจเท่านั้น แต่เป็นเพราะพลังแห่งรักและความสัมพันธ์ทางกายที่แนบแน่น ถึงขนาดกล้ามแนบกล้ามของพวกเขา นั่นก็เพราะว่านักรบศักดิ์สิทธิ์แห่งนครทีเป็นกองทัพคู่รักชายรักชาย 150 คู่ที่มาจากทุกชนชั้นในสังคม ด้วยความเชื่อที่ว่าความรักสามารถทำให้นักรบมีพลังและความกล้าหาญมากขึ้น การปกป้องคนที่พวกเขารักจะทำให้พวกเขาสู้ด้วยความมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อนอกจากจีน ญี่ปุ่น และกรีกแล้ว คุณสงสัยไหมว่ามีที่ไหนอีกที่มีเรื่องความรักแสนโรแมนติกแบบที่ผมเล่าไปแล้วบ้าง แน่นอนว่ามี ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์โบราณที่มีภาพเขียนฝาผนังแสดงภาพคู่รักเพศเดียวกันกำลังแสดงความรักต่อกันอย่างเปิดเผย หรือชนชาติโรมัน ที่พ่อแม่ต้องหาพ่อเลี้ยงเพื่อสอนความเป็นชายให้กับลูก ซึ่งวิธีการสอนก็เป็นวิธีเดียวกันกับที่อาจารย์ชาวกรีกถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์เป๊ะ แต่ถึงผมจะเล่าถึงวัฒนธรรมจากประเทศต่างๆมากมายให้คุณฟังไปแล้ว แต่มันก็ยังเทียบไม่ติดกับสิ่งที่ผมกำลังจะพาคุณไปดูนี่เลย นี่คือชนเผ่าแซมบาริในปาปัวนิวกินี ที่ที่เด็กชายจะถูกแยกออกจากอ้อมอกแม่เมื่ออายุได้ 6-10 ปี เพื่อไปเข้าร่วมพิธีกรรมการก้าวผ่านเป็นผู้ใหญ่กับผู้ชายในหมู่บ้าน พวกเขาเชื่อว่าจีรุงดู หรือแก่นแท้ของความเป็นชายนั้นไม่สามารถถูกร่างกายผลิตออกมาได้ และจะต้องถูกส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นเท่านั้น โดยเด็กชายจะต้องรับแก่นแท้ของความเป็นชายหรือจีรุงดูสีขาวๆของผู้ชายที่ผ่านพิธีกรรมมาแล้วผ่านทางระบบย่อยอาหาร เพื่อเป็นการเปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กไปสู่การเป็นผู้ใหญ่ พิธีกรรมนี้เชื่อกันว่าจะช่วยให้เด็กชายแข็งแรงขึ้น และกลายเป็นนักรบที่เก่งกาจ เอาล่ะ กลับมาที่ไทยเรากันบ้าง นักโบราณคดีได้พบหลักฐานในสมัยก่อนประวัติศาสตร์และในช่วงสมัยสุโขทัย เช่นภาพเขียนสีที่ผาแต้ม ที่เป็นภาพคนที่มีอวัยวะเพศทั้งชายและหญิง ตำนานและนิทานพื้นบ้านอย่างนางผีเสื้อสมุทรที่มีลักษณะคล้ายกระเทย หรือจะเป็นสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งมีการกล่าวถึงตัวละครกระเทยในวรรณคดีขุนช้างขุนแผน อีกทั้งบันทึกของชาวต่างชาติที่เข้ามาสมัยอยุธยาก็ได้เป็นเครื่องยืนยันถึงการมีอยู่ของกระเทยในสังคมไทย รวมถึงภาพจิตรกรรมฝาผนังที่แสดงถึงพฤติกรรมรักร่วมเพศในวัดบางแห่ง แต่ถึงกระนั้นบางคนอาจสงสัยว่าทำไมมนุษย์ถึงได้มีความรักที่ไม่ตรงตามอวัยวะที่ตัวเองถูกกำหนดมาให้ล่ะ ผมต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้นที่มีกลุ่ม LGBTQIAN+ แต่สัตว์เองก็มีพฤติกรรมรักร่วมเพศเช่นเดียวกัน โดยผลการศึกษาสัตว์ป่าระบุว่ามีสิงโตตัวผู้มากถึง 8 จาก 100 ตัวที่ชอบขึ้นคร่อมพร้อมโซเดมาคอมกับสิงโตตัวผู้ อีกทั้งชิมแปนซีแคระโบโนโบก็มีชื่อเสียงในเรื่องพฤติกรรมทางเพศที่หลากหลาย รวมถึงการรักร่วมเพศทั้งในเพศผู้และเพศเมีย หงส์ดำเพศผู้ประมาณ 25% มีคู่เป็นเพศผู้ด้วยกัน และมักจะประสบความสำเร็จในการเลี้ยงดูลูกมากกว่าคู่ต่างเพศ โลมาก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ระหว่างเพศเดียวกัน ทั้งในเพศผู้และเพศเมีย และแพนกวินก็สามารถทั้งสร้างรัง ช่วยกันฟักไข่ และเลี้ยงลูกกับแพนกวินเพศเดียวกันได้อีกด้วย แม้แต่ในแมลงก็มีการศึกษาพบพฤติกรรมรักร่วมเพศในแมลงหลายชนิด เช่น แมลงวันทองเพศผู้จะขึ้นคร่อมและพยายามผสมพันธุ์กับเพศผู้ตัวอื่น แมลงปอเพศผู้จะจับคู่และบินไปด้วยกันในลักษณะคล้ายการผสมพันธุ์ ผีเสื้อเพศผู้จะกระพือปีกและแสดงท่าทางเกี้ยวพาราสีเพศผู้ตัวอื่น และแมลงสาบเพศผู้บางตัวอาจแสดงพฤติกรรมที่คล้ายกับการเกี้ยวพาราสีเพศผู้ตัวอื่นเมื่อเกิดสภาวะขาดแคลนเพศเมีย จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์รักเพศเดียวกันเป็นปรากฏการณ์ที่พบได้ทั้งในคนและสัตว์ แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางเพศที่เป็นธรรมชาติและมีคุณค่า องค์กรทางการแพทย์และสุขภาพจิตชั้นนำทั่วโลกได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าการรักร่วมเพศเป็นรูปแบบหนึ่งของพฤติกรรมทางเพศของมนุษย์ มันเป็นปกติและไม่ใช่โรคหรือความผิดปกติทางจิต อีกทั้งยังไม่จำเป็นจะต้องได้รับการรักษาหรือแก้ไขใดๆ คุณรู้ไหมว่าในปี 2024 เคยมีประเทศทั่วโลกถึง 34 ประเทศที่อนุญาตให้คู่รักเพศเดียวกันแต่งงานกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และตอนนี้ประเทศไทยเราก็ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมในเดือนมิถุนายนปี 2567 แล้ว ทำให้ประเทศเราได้กลายเป็นประเทศที่ 35 ของโลก ประเทศที่ 3 ของเอเชีย และประเทศแรกในอาเซียนที่คู่รัก LGBTQIAN+ สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้ ความรักนั้นไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดสีผิว ไม่จำกัดอายุ และไม่จำกัดขอบเขต ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ผมหวังว่าคุณจะสนุกกับการเปิดมุมมองใหม่ๆ และได้เห็นความสวยงามของความรักในหลากหลายรูปแบบ และไม่ว่าความรักจะอยู่ในรูปแบบไหน มันก็คือความรักที่สวยงามและมีคุณค่าเสมอ หากคุณยังมีข้อสงสัยหรืออยากให้ผมลงรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง The Origin จุดกำเนิดสำหรับความรู้ดีๆแบบนี้อีกมากมายนะครับ และอย่าลืมว่าทุกคำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้น